เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดของช่วงเช้า สถานีตำรวจภูธรแม่สอดจัดพิธีปล่อยแถวระดมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ชุดปฏิบัติการตรวจตามนโยบายรัฐบาลการค้ามนุษย์และคุณภาพชีวิตแรงงานในสถานประกอบการพื้นที่อำเภอแม่สอด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าวผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดกับดิฉันนางสาววรภาพลุตันเป็นผู้รายงานค่ะ ชุดปฏิบัติการตรวจตามนโยบายรัฐบาลการค้ามนุษย์และคุณภาพชีวิตแรงงานในสถานประกอบการพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะ
นายสุทธาสายวานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะทำงานตามนโยบายของผู้ว่าราชการในการกวดขันและดูแลเรื่องของการค้ามนุษย์การใช้แรงงานเด็กและคุณภาพชีวิตของแรงงานในสถานประกอบการพื้นที่อำเภอแม่สอดโดยได้มีการประชุมคณะทำงานที่ห้องประชุมอาคารเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษจากนั้นได้นำคณะลงตรวจสถานประกอบการโดยเน้นในด้านของการใช้แรงงานเด็กการค้ามนุษย์การเป็นอยู่ของแรงงานในสถานประกอบการและที่สำคัญคือการขึ้นทะเบียนแรงงานให้ถูกต้องโดยเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาลโดยท่านผู้ว่าราชการได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเป็นสองชุดเพื่อลงพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนประกอบด้วยอำเภอพบพระอุ้มผางแม่สอดแม่ระมาดและท่าสองยางและอีกชุดลงพื้นที่สี่อำเภอฝั่งตะวันออกประกอบด้วยอำเภอเมืองตากสามเงาวังเจ้าและบ้านตากโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้สถานประกอบการบางแห่งพบว่ายังคงมีแรงงานที่คาดว่าจะมีอายุน้อยกว่า สิบห้า ปีจึงได้มีการส่งตัวเพื่อนำไปตรวจมวลกระดูกเพื่อการระบุอายุที่ถูกต้องและได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการนำแรงงานที่อยู่ในสถานประกอบการไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง
ครับก็วันนี้ได้นำ คณะนะครับชุดปฏิบัติการซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้มอบหมายนะครับให้มาตรวจนะครับโดย ให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลก็คือการค้ามนุษย์ การใช้แรงงานเด็ก แล้วเราก็ได้เพิ่มไปเรื่องของสวัสดิการ ต่างๆที่อยู่ในโรงงาน นะครับว่ามีความพร้อมหรือมีความดีหรือไม่ในเรื่องของคุณภาพชีวิตของแรงงานแล้วก็โรงงานที่ไม่เหมาะสม นะครับหรือโรงงานที่ดูแล้วเนี่ยไม่สะอาดสะอ้านอาจจะเป็นแหล่งเพาะเชื้อและเพาะในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะเกิดขึ้นตามมาอันนี้เราก็จะมาตรวจ สามสี่ เรื่องเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะไปทำให้เขาเชิญชวนให้เขาเนี่ยไปลงทะเบียนเพราะขณะนี้เรามีการให้ลงทะเบียนสำหรับต่ออายุ ที่มีเป็นแรงงานที่ดำเนินการมาแล้วในสองปีนะครับให้ให้ไปทำบัตรต่ออายุซะให้ลงทะเบียนนะครับเพื่อเป็นให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็วันนี้ชุดปฏิบัติการของเรานะครับก็ได้ออกมาตรวจที่โรงงานบริเวณแถบ ตำบลท่าสายลวดนะครับซึ่งเป็นโรงงานส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกการกาเมนต์คือ สิ่งทอต่างๆนะครับตัดเย็บเสื้อผ้าสำเร็จรูปเพื่อส่งไปขายนะครับที่ทางกรุงเทพเป็นสั่งการมานะครับก็มีบางแห่งก็ได้พบนะครับว่าหรือต้องสงสัยอยู่นะครับว่าสองสามโรงที่ผ่านมาเนี่ย ว่าเป็นใช้แรงงานเด็กหรือไม่ก็ นะครับเพื่อไม่ชัดเจนหรือไม่อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเราก็ นำเด็กเนี่ยไปตรวจสอบโดยการใช้ตรวจ ดี เอ็น เอ หรือตรวจมวลกระดูก ซึ่งเป็นทางหลักวิทยาศาสตร์หรือทางวิชาการที่ชัดเจนก็เราก็นำไปตรวจที่โรงพยาบาลนะครับเมื่อผ่านแล้วอะไรแล้วก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเข้มงวดในเรื่องนี้เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน ทางรัฐบาลได้สั่งการมาแล้วนะครับว่าเราจะเข้มงวดในเรื่องของการค้ามนุษย์ใช้แรงงานเด็กที่เป็นหลักเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลครับตอนนี้เราก็จะมีการดำเนินการตรวจเยี่ยมนะครับไปไปเรื่อยๆนะครับเกือบเกือบทุกให้ครบนะครับแล้วก็ ทุกเกือบทุกโรงงานนะครับจะให้มากที่สุดที่มากได้นะครับแล้วก็เรานอกจากนั้นเราก็จะมีสาย นะครับในการที่เข้าไปตรวจสอบก่อนล่วงหน้าว่าจริงหรือไม่จริงยังไงแล้วมีแนวไปทางนี้หรือไม่นะครับเป็นข้อสงสัยก็ เราก็จะนำมาพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับในคณะครับชุดปฏิบัติการว่า โรงงานต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราไปตรวจสอบ หรือไปมีสายสืบลงไปแล้วเนี่ย ถ้าเป็นจริงตามนี้เราก็จะออกชุดใหญ่ออกมาตรวจสอบเลยนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่ทางจังหวัดตากนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับได้มีการแต่งตั้งคณะเราทำทั้งสองจุดคือซีกตะวันตกก็คือทุกอำเภอในห้าชายแดน นะครับห้าอำเภอชายแดนนี้ก็คือมีตั้งแต่พบพระอุ้มผางแม่สอดท่าสองยางแม่ระมาด นะครับอันนี้พบเราทำหมดนะครับห้าอำเภอเพื่ออีกซีกหนึ่งนะครับก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับตั้งไว้อีกชุดหนึ่งก็คือซีกอำเภอเมืองซีกอำเภอ สามเงาอำเภอบ้านตากและอำเภอวังเจ้าก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกไปตรวจเพราะฉะนั้นจะตรวจทั้งจังหวัดครับไม่ได้เลือกว่าจะตรวจที่ไหนแห่งใดแห่งหนึ่งนะครับเราจะทำแบบไปพร้อมๆกันทีเดียวนะครับอันนี้เพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบตาม นโยบายของรัฐบาลต่อไปครับ
อำเภอแม่สอดจัดการอบรมโครงการเกี่ยวกับการป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
นายธนยศปานขาวนายอำเภอแม่สอดเป็นประธานเปิดการอบรมโครงการเกี่ยวกับการป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายยันยงกุณาคำ ปลัดอำเภอ กลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นผู้กล่าวรายงาน ตามที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกฉบับกำหนดให้ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยทุกคน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีของประชาชนชาวไทยที่มีต่อพระมหากษัตริย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ กระทรวงมหาดไทยได้มีนโยบายให้แสดงพลังเพื่อป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์และเทิดพระเกียรติในทุกโอกาส พร้อมทั้งจะต้องร่วมมือร่วมใจกันรู้รักสามัคคี และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ อำเภอแม่สอดจึงได้จัดโครงการเกี่ยวกับการป้องกันสถาบันพระมหากษัตริย์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เกิดแรงบันดาลใจ จิตสำนึก และตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณ และมุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ เพื่อให้เกิดความรักสมัครสมานสามัคคี ในความเป็นชนชาติไทย ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นศูนย์รวมใจ ยึดเหนี่ยวจิตใจ และคงอยู่คู่ชาติไทยตลอดไป เพื่อให้คนในสังคมชุมชนหมู่บ้าน และประชาชนคนไทย มีความเข้าใจในหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างถูกต้อง และชัดเจน ลดความแตกแยกแตกต่างทางความคิดของชุมชน และเพื่อให้สังคมไทยมีความเป็นชาติร่วมกัน และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสงบสุขตลอดไป
สถานีตำรวจภูธรแม่สอดจัดพิธีปล่อยแถวระดม ปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ที่ลานหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่สอด พันตำรวจเอกจำแรงสุดใจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เป็นประธานปล่อยแถวระดมปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติด ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สืบเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้กำหนดมาตรการกดดัน ปิดล้อมตรวจค้นจับกุมปราบปรามผู้ผลิต ผู้ลำเลียง ผู้ค้ารวมถึงเครือข่าย หรือขบวนการค้ายาเสพติด โดยให้ความสำคัญกับผู้ค้ายาเสพติดตามหมายจับ การร้องเรียนของประชาชน และการค้ายาเสพติดในหมู่บ้านหรือชุมชน เพื่อให้ปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของยาเสพติดให้หมดไป โดยได้กำหนดให้มีการระดม พร้อมกันในระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจากสถิติผลการจับกุมยาเสพติดในช่วงที่ผ่านมา ผู้กระทำผิดมีแนวโน้มลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในพื้นที่ตามแนวชายแดนสูงขึ้น ดังนั้นในการปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดในครั้งนี้ จะช่วยให้สามารถกดดันและตัดวงจรแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดได้
เทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมการบริหารจัดการขยะมูลฝอย และของเสียอันตราย ภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
ที่ห้องประชุม เอ อี ซี ชั้นสอง เทศบาลนครแม่สอด ดรเทิดเกียรติชินสรนันท์ นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้ นายธีรยุทธ์ฉันติกุลรองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด เป็นประธานการประชุม พร้อมด้วย ผู้อำนวยการกองช่างสุขาภิบาล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอด และผู้ประกอบการที่ได้รับสัมปทานในการบริหารจัดการขยะ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยการประชุมเกี่ยวกับการปฏิบัติงานการบริการจัดการขยะมูลฝอยและของเสียอันตราย และการดำเนินการโรงฆ่าสัตว์ การรักษาความสะอาด งานสัตวแพทย์ โดยเน้นในส่วนของการเข้ามาฆ่าโค ในโรงฆ่าสัตว์ของเทศบาลนครแม่สอด เทศบัญญัติการขึ้นทะเบียนสัตว์ สุนัข แมว การฉีดวัคซีนป้องกันโรค การขึ้นทะเบียนและข้อมูล การออกตรวจโรงฆ่าสัตว์เอกชน การขนย้ายสัตว์พักสัตว์เพื่อส่งออก การสำรวจสุนัขแมวในเขตเทศบาล การศึกษาสถานที่กักกันสัตว์ การจัดกิจกรรมประกวดสัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขและแมว ในเรื่องของขยะมูลฝอย เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทบทวนสัญญาของบริษัทที่ได้รับสัมปทานการบริหารจัดการขยะ เทศบัญญัติการกำจัดขยะ การออกเทศบัญญัติการทิ้งขยะไม่เป็นที่ การขอทุนการศึกษาวิจัยจากกองทุน เรื่องสถานีคัดแยกขยะเตาเผาขยะติดเชื้อ มาตรการการเก็บขยะในพื้นที่ การแสดงสินค้านิทรรศการ การจัดเก็บสิ่งปฏิกูล การบริหารจัดการขยะด้านต่างๆ เป็นต้น
เทศบาลนครแม่สอดมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเช้าค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดทำการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนกรกฎาคมในเขตเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเช้าที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนเทศบาลวัดบุญยวาสและโรงเรียนเทศบาลวัดมณีไพรสนช่วงเช้าทั้งหมดสิบชุมชนและทำการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนกรกฎาคม โดยทางกองสวัสดิการสังคมกองวิชาการแผนงานและคลินิกชุมชนอบอุ่นกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครแม่สอดได้ออกหน่วยมอบเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการในเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายธีรยุทธ์ฉันติกุลและนายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลร่วมพบปะประชาชนที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้ยังมีข่าวสารประชาสัมพันธ์ถึงความคืบหน้าของการทำงานในส่วนต่างๆของทางเทศบาลนครแม่สอดเพื่อเป็นการให้ประชาชนได้รับทราบถึงข้อมูลการทำงานของเทศบาลและฝากถึงการรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุและผู้พิการกับสภาพอากาศในช่วงนี้ที่มีความแปรปรวนอากาศร้อนบ้างหนาวบ้างอาจจะทำให้ป่วยได้หากมีอาการป่วยให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อจะได้รักษาได้ทันท่วงทีการชี้แจงการติดตั้งไฟฟ้าส่องแสงสว่างตามจุดบริเวณต่างๆในเขตเทศบาลนครแม่สอดการชี้แจงแผนพัฒนาสามปีของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลการวางท่อระบายน้ำของห้างสรรพสินค้าชื่อดังในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดว่าได้ทำการระบายน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเนื่องในวันแม่แห่งชาติของเดือนสิงหาคมที่กำลังจะมาถึงซึ่งทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทุกโรงเรียนได้จัดงานวันแม่จึงขอความร่วมมือจากประชาชนในการร่วมกิจกรรมวันแม่ที่ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีของเดือนสิงหาคม
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวกันแล้วนะคะสำหรับในช่วงนี้ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกาและสุดท้ายในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะสามารถติดตามรับชมข่าวย้อนหลังกันได้ทาง Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดและ ดับเบิลยู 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 ดอท แม่สอดนิวส์ ดอท คอม ดิฉันนางสาววรภาพลุตันสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ